สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เศร้า โบบี้ สุนัขที่อายุยืนที่สุดในโลก กลับดาวหมาแล้ว จากไปอย่างสงบในวัย 31 ปี นับว่าเป็นข่าวเศร้าของคนรักสุนัขนะครับ เมื่อสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานข่าว Guinness World Record ออกแถลงการณ์ว่าเจ้าบีโบ สุนัขพันธุ์ราแฟโร โดอาเลนเตโจ ซึ่งเป็นสุนัขที่มีอายุยืนที่สุดในโลก อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในแถบตอนกลางของโปรตุเกส ได้สิ้นลมอย่างสงบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา รวมอายุได้ 31 ปีกับอีก 165 วัน โดยทาง Guinness World Record ได้บันทึกสถิติอย่างเป็นทางการให้กับเจ้าโบบี้ ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2535 เป็นสุนัขที่มีอายุมากที่สุดในโลก เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งในเวลานั้นนะครับ เจ้าโบบี้มีอายุ 30 ปีกับอีก 266 วัน ถือว่าทำลายสถิติสุนัขประจำฟาร์มแกะแห่งหนึ่งในออสเตรเลีย ที่สิ้นลมเมื่อปี 2482 ด้วยสถิติ 29 ปีกับอีก 5 เดือน นอกจากนี้นะครับ Guinness Book ยังระบุอีกว่า สุนัขที่อายุยืนกว่า 30 ปีอย่างเจ้าโบบี้ ถือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ ขณะที่ทางด้านเจ้าของเจ้าโบบี้นะครับ บอกว่าปัจจัยที่ทำให้สุนัขตัวนี้มีอายุยืนยาวมีหลายประการด้วยกัน รวมถึงการได้อยู่อย่างสงบในเขตชนบท ไม่เคยต้องถูกล่ามหรือใช้สายจูง และกินอาหารของคน ทั้งนี้นะครับ โบบี้เพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ 31 ปี ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในขณะที่โบบี้ยังมีชีวิต แม้จะมีสุขภาพไม่สู้ดีนัก สายตาพร่ามัวไม่เหมือนเดิมก็ตาม แต่เจ้าโบบี้ก็มักชอบออกไปเดินข้างนอกบ้านอยู่เสมอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Guinness World Record หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ